สวัสดีสมาชิกกลุ่ม Top Network ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปทำการ ลงแพ็กเกจนะครับในส่วนของ PopMax นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมีนะครับ USDT นะครับเป็น chain ของ Binance นะครับหรือ BNB นะฮะก็อยู่ที่ 100 ดอลลาร์นะครับขั้นต่ำนะครับเริ่มทำการลงแพ็กเกจนะครับแล้วก็ต้องมีที่ขาดไม่ได้เลยก็คือค่าแก๊สครับนะฮะก็ ประมาณนะครับ 0.005 นะครับนะตอนนี้ก็ราวๆประมาณสัก 3 ดอลลาร์หรือประมาณ 100 บาทนะครับโดยประมาณนะฮะ นะครับก็มีทั้ง 2 ส่วนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับก็ หลังจากที่ท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เตรียมที่จะลงแพ็กเกจก็ต้องมี 2 ส่วนนี้นะครับทีนี้เราก็ไปเข้าระบบนะครับก็เข้าไปที่ตรง Discovery ตรงนี้นะฮะตัวนี้เราทำผ่านกระเป๋าสตางค์ที่ชื่อว่า Token Pocket นะครับหรือแอป TP นะครับเมื่อเข้ามาที่ตรง Discovery แล้วครับด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นช่องที่ใส่สำหรับ URL นะครับคือที่อยู่ของเว็บไซต์ DApp Decentralized Application นะฮะเบราว์เซอร์ตัวนี้เป็นเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งเนาะนะครับก็เราก็ใส่เข้าไปแตะเข้าไปนะฮะในช่องนี้ด้านบนนะฮะ ถ้าเราเคยสมัครเข้าไปแล้วนะครับมันจะมี เป็นลิงก์ยาวๆเนาะนะครับก็คือเป็นลิงก์ที่มันต่อสายงานแล้วเนี่ยนะครับ ก็เราสามารถที่จะ ใช้ตัวนั้นเข้าเลยก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีผมแนะนำว่าควรจะใช้แค่ https://dapp.popmax.io แบบนี้ก็พอนะครับเพราะว่าเผื่อว่าบางครั้งที่เราอาจจะใช้กระเป๋าสตางค์ใบอื่นที่ไม่เกี่ยวกับ PopMax แล้วไปใช้ลิงก์ตัวที่เป็นลิงก์ Register นะครับที่มีลิงก์แล้วก็รหัสผู้แนะนำนะครับบางทีมันอาจจะเข้าไปถามถึงเรื่องของ การเชื่อมต่อสายงานเลยก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เข้าเฉพาะตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือจะเข้าตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ว่าหน้าตาอาจจะเขาเรียกว่า ไม่คุ้นชินนะครับแล้วก็จะเกิดคำถามกันในอนาคตนะฮะก็อยากให้ใช้แค่นี้ก็พอนะครับ นะครับแล้วกดเข้าไป continue นะฮะ โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเข้าระบบมาเนาะนะครับ ให้สังเกตว่าถ้าเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นเลขกระเป๋าสตางค์ของเรา แต่ถ้าใครยังไม่สำเร็จนะครับ มันจะขึ้นว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Connect Wallet มันจะขึ้นว่า Connect Wallet แบบนี้นะConnect Wallet แบบนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ นะครับ แล้วก็กดเลือกกระเป๋าของเราแอปพลิเคชัน แล้วกด Confirm แบบนี้นะครับมันก็จะ Connect Wallet เข้ามาให้นะครับ ตรงนี้ต้องสังเกตนะครับ เพราะบางคนเนี่ยก็คือแบบอาจจะกระเป๋ามันไม่ Connect แล้วไปทำอะไรมันก็ทำไม่ได้ข้อมูลก็ไม่โชว์ ฉะนั้นตรงนี้คือสำคัญนะครับ ใน ตรงนี้มีผลในส่วนของตอนสมัครด้วยเช่นกัน เพราะว่า โทรศัพท์บางท่านนะครับอาจจะไม่ sync Data ตรงนี้ขึ้นมา ก็มันขึ้นคำว่า Connect Wallet ตรงนี้เมื่อไหร่ก็ให้แตะเข้าไปแล้วก็กดทำการเชื่อมต่อจนมันขึ้นเป็นเลขกระเป๋าแบบนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูข้อมูลในส่วนของทีมนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรหัสแนะนำเนาะนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นลิงก์เต็ม ตรงนี้คือส่วนของตัวคัดลอกนะที่รูปกระดาษสีขาวตรงนี้นะ clipboard อย่างนี้นะฮะ โอเค หรือว่าเราจะคัดลอกเฉพาะตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนนะครับก็ได้นะครับ โอเค อันนี้แสดงว่าข้อมูลเราครบนะครับที่พามาดูตรงนี้เพื่อว่าตรวจสอบว่าข้อมูลมันเชื่อมต่อไหมนะครับ เพราะว่าถ้าข้อมูลไม่เชื่อมต่อตรงนี้มันจะว่างๆ มันไม่มีรหัสอะไรให้นะครับ โอเค ถ้าข้อมูลเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเข้าไปที่ตรงกลางนี้เลยครับ นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรา นะครับ ผลักสวิตช์ตรงนี้เลยเป็น auto เลยนะฮะ auto นะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันมีวิธีการก็คือไปซื้อเหรียญนะครับ PPT นะครับมานะครับ แล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปซื้อแล้วก็เก็บ USDT ของเราอีกครึ่งหนึ่งก็คือ 50 แล้วก็เหรียญ PPT มูลค่า 50 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เอามาทำการลงแพ็กเกจได้ แต่ทีนี้เนี่ยมันเนื่องจากอาจจะมีความแปรผันของราคาณเวลาที่เราไปซื้อกับณเวลาที่เราจะ มาทำการลงแพ็กเกจนะครับ ราคามันอาจจะ ลดต่ำลงไปหรือสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยครับนะครับ จนพอถึงเวลาที่เราจะทำการลงแพ็กเกจเนี่ยทำให้เหรียญ PPT ของเราอ่ะไม่เพียงพอต่อการลงแพ็กเกจก็อาจเป็นได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงตรงนั้นนะครับ หรือว่าเราจะไม่ให้มัน มีปัญหาตรงนั้นก็คือเรามาใช้คำว่า automatic นะครับ P portioning นะครับนะครับอ่านผิดขออภัยนะฮะ ตรงนี้ระบบมันจะทำการเขาเรียกว่าแบ่งสัดส่วนให้เราตามอัตโนมัตินะครับเราตรงเนี้ยเราไม่ต้องใส่ 50 แล้วฮะเราใส่ 100 เต็มได้เลย เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าระบบมันจะแบ่งสัดส่วนให้เราอัตโนมัตินะครับโอเคไหมฮะแล้วแนะนำนะครับว่าให้เลือกสัญญา 360 วัน นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเลือก30 วันนะครับ30 วันผ่านไปคุณก็ได้วันละ 0.5% นะเห็นไหมฮะมันก็ยังไม่คืนทุนนะครับหรือคุณจะเลือก90 วันคุณได้ 0.6% นะครับต่อวันมันก็ยังไม่คืนทุนแต่ถ้าคุณเลือก360 วันนะครับวันละ 1% นะครับ100 วันก็คือ 100% 100 วันก็คือประมาณ 3 เดือนกว่าๆคุณคืนทุนแล้วครับ เห็นไหมฮะประมาณคืนคุณก็คืนทุนแล้วแต่ถ้าคุณไปเลือก30 วันไปเลือก90 วันหรือ180 วันคุณใช้เวลาคืนทุนน้อยลงนะครับฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์นี้นะครับ มันอาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างอันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับถ้าคนที่จะเข้ามาลงทุนหรือจะเข้ามาลงแพ็กเกจตรงนี้ครับไม่พร้อมหรือรับความเสี่ยงไม่ได้นะครับแนะนำว่าห้ามลงทุนนะครับแล้วก็ควรจะศึกษานะครับแพลตฟอร์มนะครับเรื่องของเรื่องราวต่างๆของตัวนั้นๆให้เข้าใจนะครับโดยเฉพาะในที่นี้เราทำตัวของ PopMax นะครับก็ให้เข้าใจก่อนถ้าเข้าใจวิธีการสร้างรายได้นะครับรับความเสี่ยงได้ก็ทำการลงทุนหรือซื้อแพ็กเกจเข้าไปนะครับแต่ถ้าไม่พร้อมในที่ผมกล่าวมาไม่แนะนำให้ลงทุนเด็ดขาดและคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปที่มาทำการชักชวนนะครับให้ใครลงทุนนะฮะแต่ว่าเป็นคลิปที่มาแนะนำวิธีการที่ถูกต้องในการลงแพ็กเกจนะครับกับ PopMax Social ซึ่งเป็นเว็บ3นะครับแล้วก็มีตัวตนจริงนะครับผู้บริหารต่างๆก็คืออยู่บนโซเชียลต่างๆแล้วก็เป็นที่รู้จักในวงการของคริปโตนะครับส่วนใหญ่แล้วนะตอนนี้นะครับซึ่งไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมาตั้งหลอกกันอะไรกันไม่ฮะเขาเปิดเผยตัวตนออกมานะครับทั้งผู้บริหารแล้วก็ทีมบริหารแล้วก็เรื่องของในส่วนของแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับเป็นสาธารณะนะครับถ้าคุณเข้าใจก็ลงได้ถ้าไม่เข้าใจอย่าลงนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะฮะก็สามารถที่จะ เช็คตัวเช็คนะครับข้อมูลตามนี้ให้ได้นะครับก็คือตัวนี้เปิดเป็น auto นะครับแล้วก็เลือก100นะครับแล้วก็เลือก360วันนะครับหรือคุณจะเลือกน้อยกว่านั้นก็ได้นะไม่ได้บังคับนะครับแต่นี่คำแนะนำก็คือ ควรจะเป็น360วันเพื่อได้ 1% ต่อวันเนาะนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ100ดอลลาร์กับ 0.005 BNB ต้องมีอยู่ในกระเป๋าเหมือนตอนที่ผมบอกไว้ในข้างต้นของคลิปนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการกด approve นะครับโดยการเลื่อนลูกศรตรงนี้นะฮะจากซ้ายไปขวาครับมือแตะเลื่อนซ้ายไปขวาปุ๊บแบบนี้ ระบบก็จะดึง Smart Contract ขึ้นมาเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้นะก็เป็น Smart Contract เป็น Web3 นะครับแบบ 100% กด Confirm ครับ ระบบ ถ้าเกิดว่าอันนี้ของผมมีการตั้งจดจำด้วยใบหน้านะ Confirm นะมันก็เลยจดจำด้วยใบหน้าของผมแล้วก็ Approve ให้เลยนะครับแต่ถ้าท่านใดเป็นการใส่รหัสมันก็จะขึ้นให้คุณใส่รหัส PIN นะครับรหัสผ่านนะครับหรือสแกนลายนิ้วมืออันนั้นก็ว่าไป เมื่อเราทำการเลื่อนเสร็จแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่ง เมื่อระบบมันทำการก็เรียกว่าซื้อแพ็กเกจให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรา รอสักครู่นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมลองกลับไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูว่านะครับ Smart Contract ตัดแล้วหรือยังนะครับก็มีการตัด Smart Contract ไปแล้วนะ2ครั้งถ้าแบบนี้แสดงว่า fail นะฮะ แสดงว่า fail ก็เราก็กลับเข้าไปในระบบใหม่นะครับถ้ามัน fail นะฮะ กลับเข้าระบบไปใหม่ ก็จะมีบางช่วงนะครับที่ Smart Contract ดึงแล้วมีปัญหานิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เลือก360วัน ก็สไลด์ครับจากซ้ายไปขวา Confirm ถ้าแบบนี้คือเรียบร้อยแล้วนะฮะมี NFT รูปภาพแบบนี้เด้งขึ้นมาถือว่าโอเคเรียบร้อยนะครับก็เราไป view benefit ได้เลย นะครับโอเคไม่มีแล้วแล้วก็สามารถกด ไปที่ ทีมก่อนก็ได้นะครับแล้วก็กดกลับมาที่ตรงรูปหมุนๆ refresh นี่ครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะมีแพ็กเกจของเราขึ้นโชว์นะครับเห็นไหมฮะระบบมันจะดึง50 ดอลลาร์ของเราบวกกับ 249.44 คือเอา50 ดอลลาร์เราไปซื้อตัว PPT ณเวลาที่เราทำการซื้อแพ็กเกจนะครับมันจริงบางทีบางครั้งอาจจะ fail เพราะว่า Smart Contract มันไม่สามารถเรียกตัวการ Exchange หรือ Swap ในส่วนของ PPT ได้แบบ ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะครับก็เลยมีการ fail บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคแบบนี้ถือลงแพ็กเกจเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปต่อๆไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ feedback นะครับหรือว่าผลลัพธ์นะครับของการลงแพ็กเกจตรงนี้นะครับว่าได้มาอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว Smart Contract ที่เหรียญ BNB นะครับมีการดึงออกไปนี่ครับมีการดึงออกไปครั้งที่3เห็นไหมฮะครั้งที่1 12 นาที 24 วิ 12 ที่3 3 30 วิอันนี้ fail นะฮะพอ fail เสร็จก็ดึงใหม่อีกทีหนึ่งก็เมื่อกี้นี้นะครับก็เข้าไปดู ใช้ค่าธรรมเนียมอยู่ 0.00063 BNB แต่ตรงที่ fail นะครับใช้อยู่เห็นไหม04 ตัว 941 อีกอันหนึ่งก็ 04 ตัว 939นะครับอันนี้คือ fail นะ2ตัวนี้ fail แต่อันนี้โอเค success นะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับอย่าตกใจหรืออย่ากังวลไปนะครับก็ถ้าเกิดปัญหาก็แค่กลับไปทำใหม่เหมือนตามที่ผมพาทำเมื่อสักครู่นะครับก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยว มาลดแล้วนะครับคือ status นะครับอาจจะอัปเดตช้านิดนึงนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะในส่วนของการลงแพ็กเกจของ PopMax นะครับก็ขอทุกท่านนะครับ ตั้งใจนะครับเรียนรู้ศึกษาวิธีการสร้างรายได้กับ PopMax นะครับแล้วก็ ก็เรียกว่าเข้ามาติดตามนะครับในกลุ่มของเรา Top Network เราจะมีข้อมูลให้นะครับอยู่ เป็นประจำนะครับเรื่อยๆนะครับมีการอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยครับก็เราจะมีการ อัปเดตให้นะในกลุ่มนะครับก็ท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็สามารถติดต่อขอเข้ากลุ่มนะครับเพื่อรับข้อมูลข่าวสารได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีเรื่องของ การติดตามผลนะครับเรื่องของรายได้นะครับว่าเข้ามาอย่างไรเป็นยังไงแล้วก็รวมถึงวิธีการถอนนะครับเงินต่างๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอทุกท่านนะครับมีความสุขกับการลงทุนนะครับแล้วขอให้ท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับเป็นมนุษย์หมื่นหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับกันทุกคนเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ